Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting
เป็นลิเดียตั้งแต่ไม่ว่างโทรมาจะมันต้องอย่างนั้นเลยนะ
ก็จะพยายามซับให้ได้นานที่สุดนะคะ อาจจะต้องต้องพึ่งหมอบ้างนะคะ
เออแต่ทุกอย่างออกมาด้วยดีสวยมากๆเออคนคนรอบข้างมีชมบ้างไหมพี่เดียวว่าแบบไม่เปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเขาก็บอกว่าก็ก็เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็ก็อัปเกรดมาเรื่อยๆนะคะ
<laughs>
จริง
สวยขึ้นใช่ไหม
เราต้องเราต้องสวยขึ้นเราต้องสวยขึ้น
จริงๆเราให้ความสำคัญ
มาไกลไหมมาไกลไหมพี่เดียว่า
เอาให้ย้อนกลับไปดูรูปตอนสิบแปดแล้วกันนะคะมาไกลไหม
เออ
จริงๆแล้ววันนี้ให้ความสำคัญกับความสวยเป็นส่วนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆก็ต้องทุกส่วนเนาะก็ก็สำหรับคนที่มีลูกสามแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลรูปร่างหุ่นอะไรอย่างงี้มากเป็นพิเศษอะเนาะเพราะเราเองก็ยังยังทำงานอยู่ต้องขึ้นคอนเสิร์ตมันก็ต้องแบบแข็งแรงประมาณนึงเลยก็ต้องดูแลให้ครบทุกส่วน
หรือว่าเพราะเราสวยขนาดนี้สามีก็เลยหลงหลง
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวว่าก็พี่แมทเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
เออ
อืม
ก็คือเหตุผลที่ทำให้เออ
อะไรนะคะ
หลงภรรยาหลงภรรยาอยู่แล้ว
เขาเอ่อเป็นคนที่มีอารมณ์ตลอดเวลา
อารมณ์อะไรอารมณ์คะ
อารมณ์อะไรคะ
อารมณ์ดี
อาอารมณ์แบบอารมณ์ดี
อ๋อ
หยุดหายใจสิ
เว้นวรรค
เออ แสดงว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาก็คือคลั่งรักเราไม่หยุด
<laughs>
ก็ไม่ขนาดนั้นก็เป็นก็เป็นปกติแหละก็มีเป็นวันๆไปบางวันก็แล้วแต่นะก็มีโกรธกันบ้างทะเลาะกันบ้างมีหวานกันบ้างมีแบบจืดชืดก็มีแหมก็เป็น
เออ
เออ
ปกติของชีวิตคู่
เออ แต่เรื่องทำหมันนี่คือไม่จบไม่สิ้นจนต้องไปขึ้นบิลบอร์ดไปขึ้น
เขายกธงขาวแล้วเขาบอกจะไม่ทำแล้วแต่เด็กก็บอกว่าเดียจะรอพี่แมทจนกว่าจะนัดวัน
เออ อา
เออ
แต่หลายคนบอกว่า เอ๊ะ แบบเรียกถือว่าเป็นคอนเทนต์ หรือว่าต้องการให้สามีไปทำจริง ๆ
ไม่คือต้องเล่าตั้งแต่แรกว่าเราอ่ะพูดตั้งแต่ตอนเอ่อคลอดดีแลนแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปทำงานนะจะทำงานเพลงพอเราเอ่อเตรียมอัลบั้มเสร็จปุ๊บปล่อยหนึ่งซิงเกิล
อืม
สองขีดจ้าท้องเดมี่ล้มเลิกค่ะปล่อยได้แค่หนึ่งซิงเกิล
<laughs>
เออ
พอเอ่อเดมี่จบปุ๊บแล้วก็โอเคเราจะมาลุยเพลงใหม่อีกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายรายการ
เออ
D Dynasty เราแล้วนะ
เออ
จริงๆเอ่อเรื่อง D Dynasty ที่ถ่ายเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาทำเพลงอีกรอบนึงเปิดกล้องจ้าสองขีดจ้า
เออก็เลยไม่ได้ทำงาน
สองขีดไปแล้วจ้าก็เลยต้องเปลี่ยน storyline อีกรอบหนึ่งว่าอ่ะ
เออไม่ได้ทำงาน
เออ
เป็นการท้องอะไรอย่างนี้ก็เลยตอน
อืม
เออ
นี้พอสามปีผ่านไปกับ Project D Dynasty ตั้งแต่
เออ
เริ่มทำเริ่มถ่ายเริ่มตัดต่อเนี่ยสามปีไปแล้วพอจะเริ่ม on air แล้วก็แบบ เราจะมาสองขีดที่ไม่ใช่โควิดอีกรอบไม่ได้พ่อไป
เออ
เออ
ทำหน่อยอะไรอย่างนี้
อา แล้วตอนนี้คือได้วันได้ฤกษ์หรือยังพี่เดีย
ยังพี่แมทบอกว่าตกลงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้วันค่ะ
ก็คือมันต้องมีข้อสัญญา
เออ
มีอะไรอย่างงี้ไหม ลายลักษณ์อักษร
เด็ก พี่แมทก็บอกเออเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะนัดหมอเดี๋ยวต้องเข้าไปคุยก่อนหาคิวว่าเขาก็บอกว่างานเขาเยอะเราก็เห็นว่าเอองานงานพี่แมทก็เยอะจริงๆแหละอาจจะต้องพักฟื้นหน่อยอะไรอย่างนี้ก็
เออ เออ
เขาเขามีท่าทีดำเนินเรื่อง
เขาไม่ได้เนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างอย่างเงี้ยเขาเนียนๆแบบว่าเป็นข้ออ้างนะคะ
คือตอนนี้ก็ต้องเชื่อเขาไว้ก่อนเพราะว่าเออเราก็เห็นคิวเขาจริงไงว่าแบบเออมันงานตลอดจะเอาเวลาที่ไหน
เออ
เออ
ไปไปพักฟื้นอะไรเงี้ยก็
เออ
จากที่ถามเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออมันก็จะจุกไปสักแป๊บนึงเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวเอ็ม
อืม
ซี ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว
เออคือ
อ่ะแล้วความกระตือรือร้นเขาเขาดำเนินเรื่องให้เราได้เห็นบ้างไหมคะว่าเออเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วนะอะไร
ให้ให้เราสบายใจว่าเขาเต็มที่
จริงๆก็อ่ะถ้าไปดูใน D Dynasty เนี่ยก็คือมันจะมีฉากที่แบบเราเข้าไปจริงๆไปหาคุณหมอจริงๆแล้วก็
เออ
อ่า
ศึกษาทุกอย่างจริงถามเพื่อนทุกอย่างจริงเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้นัด
เออ
อ่า
วันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เดี๋ยวก็รอ
เออ
รออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่คิวเขาจะว่างแล้วก็ทำอะไรอย่างงี้
เออ ตอน ตอน viral ออกมาพี่เดีย ตอนที่เราไปขึ้นป้าย อะไรอย่างงั้นน่ะ แล้วโพสต์ออกมา อย่างเงี้ย คนก็ โอ้โฮ เข้าข้างเรากันเต็มเลยนะ โจมตีพี่แมท เสร็จแล้วปุ๊บ อ้าว เป็นรายการปุ๊บ คนบอกกินอาหารเม็ดกันเต็มเลย
โอ๊ยไม่ไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการกดดันพี่แมทเพราะว่าเราไม่เคยคุยแบบซีเรียสจริงๆ
เออ เออ
คือทุกครั้งที่คุยอ่ะพี่แมทก็จะปัดเป็นเรื่องอื่นแล้วก็ไม่ยอมคุยกับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบซีเรียสจริงเฮ้ยโปรเจกต์นี้มันใหญ่มันกำลังจะ
อา เออ
launch แล้วดิอยากทำงานแล้วสามคนคือแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอย่าอย่าปัดเรื่องนี้คุณต้องไปแบบซีเรียสอะไรเงี้ย
เออ เออ
อ่า
เออ
ก็กว่าจะเรียกร้องความสนใจได้นะคะก็ต้องประกาศอย่างนั้นนะคะเขาถึงจะแบบอ่ะโอเคโอเคฉันรู้แล้วว่าเธอแบบซีเรียสจริง
เออ <chuckles> เออ อันนี้คือไม้ตายเลย สุดท้ายแล้ว
ๆสุดท้ายแล้วก็เห็นอยู่ว่าขอเขามากี่ปีแล้ว
เออ
คุยเรื่องนี้มากี่ปีแล้วหลายปีมากจนแบบอันนี้คือขอโปรเจกต์นี้แบบไม่สองขีดนะ
อืม เออ <laughs>
ขอแบบทำงานนะพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เออคุณ
เออ
แต่เขาบอกว่าสุดท้ายที่ไรเราก็ใจอ่อน
แม่เชื่อเออ
No no only
พลาดพลั้ง
ไม่ไม่ใจอ่อนแล้ว
เออเออ
<laughs> คนที่สามนี่มาแบบเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งจัวตั้งใจไว้ว่าแบบโอ
เออ
อ่า
เคจะต้องมีคนที่สามอะไรอย่างงี้
อ่ามันทำให้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวเองยังไงบ้าง
เออ
ก็เอ่อก็ตาม
ถ้าเขาสะกิดปุ๊บแล้วเขา
ตามป้ายอะค่ะตามป้าย
เออ
เอ่อช่วยไปทำหมันหรือก็
อืม
no more sex นะคะ
เออ
อ่าคือคำขาดเลยเหรอคะ
คือคำขาดเลยเหรอคะเออพี่เดียพี่ เดียจริงๆกลัวว่าในระหว่าง
More sex
prepare ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้
เออ
จะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เออไม่ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดมี่มานอนข้างๆค่ะเอาเดมี่กับไดแลนมานอนข้างๆ
อ๋อ
เพราะลูกมาเป็นเป็นก้างเลย
เออ
ขวางไว้เลย
ลูกลูกเป็น protection ที่ดีที่สุด
เออ
ประโยคเมื่อกี้คุณสามีรับทราบหรือยังคะ
รับทราบค่ะเขาก็เลยบอกว่าธงขาว because he needs sex ค่ะเขาบอก
เออพี่เดียแล้วแล้วตัวแล้วตัวเราเองมันจะได้เหรอฮะ
เออ
เราโอเคค่ะ เราเลี้ยงลูกแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วค่ะ
อืม
วันๆนี้ก็ทั้งทำงานทั้งเลี้ยงลูกทั้งแบบมีเวลาเป็นของตัวเองก็คือแบบแบ่งเวลายากมากแล้ว
เออ เพราะฉะนั้นคนว้าวุ่นก็จะเป็นพี่แมท
ถูกต้องค่ะพี่แมทก็จนกว่าคุณจะหาวันนะคะ
จริงๆเรากลัวไหม
ก็จนถึงวันนั้นละค่ะ
จริงๆเรากลัวไหมถ้าทำแล้วเขาอาจจะฮอร์โมนเปลี่ยน
โอ้โห
เขากลัวอย่างนี้แต่ว่าถามทุกคนแล้วทุกคนบอกว่าเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิม
เออ
อ่าเรามีจัดโปรไหมถ้าเขาทำหมันเสร็จแล้วปุ๊บเราจะ
อ่ะ
มีอะไรแบบ
เสริมสร้างอะไรให้เขาบ้าง
เดี๋ยว celebration ให้เต็มที่เลย
นี่
ว้า
คอสพงคอสเพลย์มันต้องมานะ
ว Specialist เลยเหรอ Conversation แม่
ขนาดนั้นเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือเปิดก็คือสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ให้พี่แมทได้เลย
แล้วแต่คุณจะ request แล้วกันค่ะจนถึงวันนั้นนะคะ เดี๋ยวว่ากัน
ตามใจเลย
รอวันพ่อก่อน
เออแต่ถ้าเขามีลูกคนที่สี่แล้วเขาจัดโปรโมชั่นให้เราอ่ะ
เออ
no no ลูกคนที่สี่แม่
มีไม่ได้ แล้ว
no no
เออคิดว่าจะภายในปีนี้ไหมพี่พี่เดีย
เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเอ่องานเขาแบบเบาลงนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อ่ะ
อ่ะพี่เดียอะไร
ต้องถามพ่อว่าพ่อว่างเมื่อไหร่เมียรอวันอยู่
ใช่ไหมรอดูคิว
เออ
ไม่แต่แต่แต่ถ้าพอออกงานหน้าแล้วเขาบอกเขาไม่อยากทำเราจะยังไงอ่ะ
เอา
เฮ้ยเขาเขาบอกโอเคแล้ว
เอ
เพราะเรา
เออ
อ
ซีเรียสอะเขาเขาโอเค
พี่เดียอีกนิดนึงรายการจึงมากรายการ
กระแสดีมากหลายคนบอกว่า
เออ
ครอบครัวเราครอบครัวจีน
ได้ด
ขอบคุณมากค่ะก็คือจะบอกว่าไอรายการนี้ถ่ายทำมาทั้งหมดสามปีเต็มๆคือเราเริ่มตั้งแต่คุยแล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่ยังไม่ท้องจนท้องจนคลอดอะไรเงี้ยกว่าจะได้มา
ู โอ้ เออ อืมอืม
on air ก็ก็ตั้งใจทำงานอันนี้มากๆแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้ได้แบบเป็นครอบครัวแรกอะที่ได้ทำโปรเจกต์ใน
อืม อืม
เอช บี โอ Platform ซึ่งก็แบบ
เออ
going global อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
เออ
ภูมิใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็มันจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่แบบเซ็นเซอร์ไม่ได้อยู่ใน
ค่ะ
YouTube เนี่ยเราเลือกแล้วไงเราคัดแล้วว่าฉันจะเอาซีนนี้ออกนะซีนนี้ไม่ควรแต่ว่าในเนี้ยคือกล้องหนังสามตัวติดตามชีวิตมาตลอดหนึ่งปีมันเป็นเรียลิตี้จริงๆ
อืม เรียลลิตี้เลย เออ
คุณจะเก๊กคุณจะสร้างภาพคุณจะทำอะไรไงยังไงตัวตนก็หลุดออกมาแล้วเขาเก็บไว้ได้ทุกทุกสิ่ง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะไปสั่งเขาว่าคัดซีนนี้ออกนะคะเราไม่โอเคไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นซีนที่แบบเวลาทะเลาะกันกับพี่แมทหรือทะเลาะกับครอบครัวเนี่ยปกติไม่ค่อยได้เห็นหรอกแต่เนี่ยจะเห็นว่า
โอ้
ทะเลาะกันยังไงเถียงกันเรื่องอะไรแล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะไปเก็บความรู้สึกของคนนั้นที่แบบรู้สึกไงเกี่ยวกับสถานการณ์นี้สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกเราต่อหน้า
อืม อืม เออ
เขาพูดลับหลังเรายังไงเนี่ยเราจะได้รู้หมด
เออ
เออ
ใช่คือเราจะไปรู้แบบสิ่งเหล่านี้
เอ
ค่ะแต่งาน
ที่ใช่
งาน งานเปิดตัวก็ต้องเลื่อนไปก่อน
ก็ต้องเลื่อนไปก่อนก็ก็ด้วยเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดคาดฝันนะเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวจะลองดูอีกรอบว่าวันไหนอะนะคะ
อืม อืม ๆ เออ นี่เห็นบอกว่าเตรียมงานไว้หนักเหมือนกันนะพี่เดีย แบบว่าเตรียมพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
คืองานพร้อมแล้ว
เออ
คืองานตอนแรกต้องจัดที่พารากอน แล้วก็เอ่อทุกอย่างเวทงเวทีแสงสีเสียงคือพร้อมหมดแล้ว
อืม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบมันมัน
ไม่คาดคิด
คาดไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่เดย์ก็รู้สึกว่ามันก็โชคดีนะที่ไม่เกิดขึ้นในวันที่ทุกคนอยู่ที่นั่น
อืม
ลูกๆเรา
อืม
ครอบครัวเรา
อืม
เพื่อนๆเราพี่น้องในวงการอะไรอย่างเงี้ยที่มากันหมดแล้วแบบถ้าเกิดตรงนั้นเราคงทำใจไม่ได้
อืม เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค อย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันนั้นก็ถือว่าโชคดีไป
อืม อันนี้ก็ต้องเช็กหาวันกันใหม่เนาะ พี่เดียเนาะ
ใช่ ก็ต้องหาวันอีกทีหนึ่งว่าว่าจะมีไหมจะจัดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแต่ก็ยังไงก็จัดใช่ไหมคะ?
ก็คิดว่าจะพยายาม จัด
<chuckles>
อีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อา โอเค
อ่ะพี่เดียฝากให้ติดตามอะไรยังไงบ้างมีกี่
ค่ะ
อี พี
ค่ะ ก็สำหรับ Dean Dynasty นะคะ ก็ติดตามได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่ม on แล้วจะมี สอง episode ทุกๆ วันศุกร์นะคะ ติดตามได้ทาง เอช บี โอ แล้วก็ เอช บี โอ Go นะคะ ใครที่อยู่ต่างประเทศก็ดูได้ทาง Max ค่ะ
อา โอเคขอบคุณค่ะ
อืมโอเค
ขอบคุณค่ะ